สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตบอนสีที่เรา ได้เอฟมาตั้งนานแล้วนะคะ บอนสี เหล่านี้คือเราเอฟมาได้สักประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะคะ เรามาเลี้ยงที่บ้านเรา แต่ว่าเราเลี้ยงไม่เป็นนะคะ เลี้ยงไม่ชำนาญการ เขาก็เลยไม่เติบโตเท่าที่ควรนะคะ เคยตัดใบเขาทิ้งไปรอบหนึ่งแล้วทั้งหมดเลย แล้วก็เขาค่อยแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่ใช่แตกหน่อขึ้นมาใหม่ คือเขาค่อยมีหลอดใหม่ขึ้นมา คือทศกัณฐ์ต้นนี้ค่ะ เราได้มาตั้งแต่ประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะคะ ทศกัณฐ์ต้นนี้ คือ เหมือนเขาจะ ออกหลอดยากก็เลย ตัดใบเขาทิ้งหมดเลยนะคะ ปล่อยให้เขาออกมาใหม่งอกมาใหม่ แล้วก็ เพิ่งจะได้มา เป็นใบใหม่ทั้งหมด3ใบนะคะ เพิ่งจะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง เพิ่งจะเห็นเป็น มีลายมีอะไรกับเขามั่งนะคะ ทศกัณฐ์ต้นนี้ได้มา 6-7 เดือนแล้ว เพราะว่าเราเลี้ยงไม่เป็นนะคะ คือตอนได้มาเนี่ยเขาก็แข็งแรงสวยงามมากค่ะ แต่เราไม่มี เราเลี้ยงนอกตู้ค่ะเลยไม่ เขาก็เลยไม่โตค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ในตู้แล้วเขาก็เลยเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ ใบที่4กำลังจะมาแล้วค่ะ ทศกัณฐ์ สวนน้อยๆของเรานะคะคนอื่นที่สวนอื่นที่รับมาพร้อมกันนะคะ เขาก็เติบโตจนได้แยกหน่อ แบ่งลูกแบ่งหลานไปแล้วก็มีนะคะที่เรารับมารุ่นเดียวกันค่ะ ทศกัณฐ์ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะที่เราก็ รับมาประมาณพร้อมๆกันนะคะ จากสวนเดียวกันด้วย ก็คือ ต้นนี้ค่ะ พญาขอมค่ะ ตอนรับมาก็แข็งแรงดีหลายใบค่ะ เหมือนกันค่ะ คือตอนนั้นเราไม่มีตู้นะคะ เราเลี้ยงนอกตู้ ทำให้เสียหายไป หมดทั้งหมดเลยนะคะ เสียหายไป ก็เลย ตัดใบทิ้งหมด แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยมีตู้ก็เลยเขากำลังจะ อะไรเขากำลังจะเริ่ม มีใบใหม่ขึ้นมาค่ะ ประมาณด้วยกันนะคะ ตอนรับมาก็แข็งแรงสวยงามนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเราเลี้ยงนอกตู้ เราก็เลย เขาก็เลยไม่เติบโตนะคะ พญาขอมค่ะ ช่วงหลังนี้เห็นช่องใหญ่ๆเขา ก็เอาพญาขอมมาลง YouTube ให้ได้รับชมมั่งก็ เราสวนเล็กก็แอบมีต้นหนึ่งตั้งนานแล้วก็เลย แอบดีใจค่ะว่าบ้านเราก็อาจจะมี พญาขอม ต้นใหญ่ๆเหมือนสวน อื่นมั่งนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะที่เราเอามาอัปเดตให้ท่านได้รับชมก็คือ จอมทัพน้อยต้นนี้นะคะ มาจากสวนเดียวกันค่ะ คือจอมทัพนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ เจ้าของสวนเขาแถมมาให้ค่ะ เขาแถมให้มาเลี้ยงนะคะ เพราะว่าเราก็ ซื้อเขาทศกัณฐ์นี่แหละค่ะเขาก็แถมให้มาเลี้ยง ก็เหมือนกันค่ะ คือเราเลี้ยงนอกตู้เขาก็เลยไม่เติบโตนะคะ ตอนหลังมาเนี่ยมีตู้ มีบ้านให้อยู่เขาก็จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นดีขึ้นนะคะ แต่เขาก็ยังเป็น เบบีอยู่ค่ะสำหรับ จอมทัพน้อยต้นนี้นะคะ ก็สิ่งที่แอบหวังที่สุดก็คือ แอบหวังพญาขอมนะคะ หวังว่าเขาจะเติบโตขึ้นมา ให้เราได้รับชมมั่งนะคะ แล้วก็แอบหวังทศกัณฐ์ต้นนี้นะคะ ที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับเขาเขาก็เติบโต จนได้แยกหน่อแยกลูกแยกหลานไปแล้วนะคะ หวังว่าทศกัณฐ์ต้นนี้ จะเติบโตไปกับเขาค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ